Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2021 ซีรีส์ เป้าหมายแห่งความสัมพันธ์ วันที่ 5 จงเชื่อวางใจในพระเจ้า 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 18 ถึง 21 ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ถ้าใครกล่าวว่า ข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่า ผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ พระบัญญัตินี้ เราได้มาจากพระองค์ คือให้คนที่รักพระเจ้านั้น รักพี่น้องของตนด้วย อาจเป็นไปได้ว่าหลังจากจบแผนการใช้เวลากับพระเจ้าแผนนี้ เราจะได้ตัดสินใจบางอย่าง ในเรื่องความสัมพันธ์ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ เราอาจเลือกเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆหรืออาจเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์แย่ๆหรืออาจถอยหลังออกมา เพื่อใช้เวลาจดจ่อกับความสัมพันธ์กับพระเจ้า หรืออาจได้กลับใจจากบาปในบางเรื่อง ได้เริ่มต้นตั้งเป้าหมายของความสัมพันธ์ ที่เรามีในปัจจุบันหรือในอนาคต หรืออาจได้ปลุกความฝันบางอย่าง ที่เคยมอดดับไปจากใจของเรา หรือได้กลับมาเรียงลำดับความสำคัญของชีวิต และให้พระเจ้าเป็นความสัมพันธ์อันดับหนึ่งของเรา ไม่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำจะเป็นอะไร พระเจ้าทรงพอพระทัยในเราเสมอ เพราะทุกครั้งที่เราเข้ามาใช้เวลาประจำวันกับพระองค์ หรือที่บางคนเรียกว่าเฝ้าเดี่ยว เข้าเงียบ หรือดีโวชั่นนี้ เราก็กำลังปรับเป้าหมายของชีวิต และความสัมพันธ์ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน นี่คือวิธีการของพระองค์ ที่ปรารถนาจะเปลี่ยนชีวิตของเราทุกคน ผ่านการใช้เวลา ผ่านการมีความสัมพันธ์กับพระองค์อย่างเจาะจง สุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึง6จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เอง จะทรงทำให้ วิถีของเจ้าราบรื่น ไม่ว่าวันนี้เราจะเคยผ่านความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือร้าย ไม่ว่าใครจะตัดสินหรือมองอย่างไร ไม่ว่าเราจะเคยรู้สึกโดดเดี่ยวมากแค่ไหน ไม่ว่าความทรงจำที่หลงเหลือจากความสัมพันธ์เหล่านั้น จะฝังอยู่ในใจ หรือเจ็บปวดมากเท่าไหร่ หรือแม้ว่า ความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ผ่านมาจะเป็นเช่นไร ต่อให้เราเคยล้มเหลว ในการรักษาความสัตย์ซื่อกับพระเจ้าหลายต่อหลายครั้ง จนเรารู้สึกเหนื่อยล้า จนไม่อยากลุกขึ้นมาอีกแล้ว ถึงอย่างนั้น พระเจ้าก็ยังทรงรัก และทรงประทานโอกาส ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ที่จะไม่เหมือนเดิมแก่เราทุกครั้ง โรมบทที่8ข้อ27ถึง28และพระองค์ผู้ทรงชันสูตรใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่า พระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระเจ้า เรารู้ว่า เหตุการณ์ทุกอย่าง ร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะเราไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้โดยลำพัง เราไม่ได้เชื่อ และวางใจในตัวเราเอง เราไม่ได้วางหัวใจและความเชื่อของเราไว้กับมนุษย์คนใด หรือตัวอย่าง ที่เคยเห็นประสบการณ์ของใครทั้งสิ้น ทุกความสัมพันธ์ในโลกนี้นั้นแตกต่างกัน และมีเวลาที่เจาะจงเป็นของตัวเอง เราจึงไม่สามารถลอกเลียนแบบความสัมพันธ์ของใครได้ เราจึงไม่ได้วางใจ ในหลักการใดๆของมนุษย์ แต่เชื่อ วางใจในพระเจ้าของเรา ฟิลิปปีบทที่2ข้อ13เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงทำการอยู่ภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้เรามีหัวใจ ที่อยากจะทำตามพระประสงค์แล้ว พระองค์ก็จะทรงประทานกำลังและความสามารถ เพื่อให้เราได้ทำสิ่งเหล่านั้นได้ด้วย หากวันนี้หัวใจของพระเจ้า คือความสัมพันธ์ที่มีพระองค์เป็นศูนย์กลาง พระองค์ก็จะทรงช่วยเรา ในการสร้าง รักษา และเยียวยาความสัมพันธ์ของเราด้วย เพื่อให้ในทุกความสัมพันธ์ของเราบนโลกนี้ จะเป็นที่ถวายเกียรติพระองค์ และโดยพระองค์ หัวใจของเรา จะได้รับการเติมเต็ม และอิ่มเอิบมากยิ่งกว่าที่มนุษย์ หรือสิ่งใดในโลกจะสามารถทำได้ สดุดีบทที่107ข้อ8ถึง9ให้เขาทั้งหลายขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ ที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงให้ผู้ที่กระหายได้อิ่มเอม และผู้ที่หิว พระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ อธิษฐานตัดสินใจในวันนี้ ขอพระเจ้าช่วย ให้เราได้เชื่อวางใจในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ขอพระองค์ช่วยให้เราเดินตามการทรงนำของพระองค์ เพื่อมุ่งสู่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ในสายพระเนตรของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกความสัมพันธ์ทั้งที่ผ่านมา และที่มีอยู่ในปัจจุบัน เราขอบคุณพระองค์ ที่ทรงเป็นความสัมพันธ์แรก และเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา วันนี้ เราขอตัดสินใจ มอบความสัมพันธ์ที่เรามี และความสัมพันธ์ในอนาคตทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ ขอให้เราเชื่อ และวางใจในความรักของพระองค์ ให้เป้าหมายของความสัมพันธ์ของเรา เป็นเป้าหมายเดียวกับพระประสงค์ของพระองค์ ขอให้ชีวิตหลังจากนี้ เราได้รู้จัก และได้รับการเติมเต็มในความสัมพันธ์กับพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน